10 เรื่องน่ารู้ของนนท์ ธนนท์ที่ทำให้ใครหลายคนหลงรัก 1. นนท์ ธนนท์เป็นที่รู้จักจากรายการ The Voice Thailand ซีซั่น 1 โดยเขาได้แชมป์จากการประกวดรายการร้องเพลงครั้งแรกในชีวิต ทำให้เขาเป็นที่รู้จักจากใครหลายๆคน ทำให้คนที่ได้เห็นเขาในวันนั้นรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก ถ้าไม่มีรายการประกวดในวันนั้นก็คงไม่มีนนท์ ธนนท์ในวันนี้ นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นทุกอย่างของเขาเลยทีเดียว นี่ถือเป็นเรื่องน่ารู้เรื่องแรกที่ทุกคนจะต้องทราบนั่นเอง 2. การได้แชมป์2แชมป์ในรายการประกวดร้องเพลง ถือเป็นคนแรกที่สามารถทำได้ โดยเขาคนนั้นก็คือนนท์ ธนนท์ เขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถทำให้ทุกคนได้เห็นว่าเขานั้นมีความสามารถในด้านร้องเพลงเป็นอย่างมาก โดย 2 รายการนั้นคือ The Voice Thailand Season 1 และ themasssingle ถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้หลายคนประทับใจ และเป็นการพิสูจน์ให้ได้เห็นถึงความสามารถของเขา และที่สำคัญเขายังถ่อมตัวและยังบอกเสมอว่า เขาเป็นคนที่ยังต้องพัฒนาอะไรหลาย ๆ อย่าง ถึงการได้แชมป์จะทำให้ทุกอย่างในชีวิตเขาดีขึ้น แต่เขาก็ไม่ควรที่จะหยุดพัฒนา นี่แหละเป็นมุมมองความคิดของการเรียนรู้ชีวิตของนนท์ ธนนท์ 3. ความพ่ายแพ้ในอดีตทำให้เขาลุกขึ้นสู้ในปัจจุบัน นนท์คือหนุ่มน้อยที่เคยเป็นผู้พ่ายแพ้ จนทำให้รู้สึกชิน แต่ความพ่ายแพ้ทั้งหมดของเขา เขาไม่เคยยินยอมให้กับความท้อแท้มาขัดขวางอุปสรรคความฝันของเขา ด้วยความรักที่ครอบครัวมีให้แก่เขาทำให้เขาเกิดความมุ่งมั่นและพยายาม จนทำให้เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ในปัจจุบัน พูดได้เลยว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายคนที่ตั้งใจ และคนที่ตั้งใจในวันนั้น สู่ความสำเร็จในวันนี้เขาคือนนท์ ธนนท์ 4. จุดเริ่มต้นที่เขาเข้ามาชื่นชอบในด้านทางดนตรีและการร้องเพลง เริ่มตั้งแต่อายุเขาได้ 4 ขวบ ณ สถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นสถานที่คาราโอเกะ ในช่วงวัยเด็ก ถึงแม้หนังสือยังอ่านไม่ค่อยออก แต่เด็กชายสุดซนที่มีนามชื่อว่านนท์ ธนนท์กลับจับไมค์ร้องเพลงอย่างไม่รู้สึกเขิน หรือรู้สึกว่าที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งไม่ดี แต่เขากลับร้องเพลงที่ออกมาจากความรู้สึก ทำให้นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้ไปที่สถานที่คาราโอเกะบ่อยครั้ง และฝึกร้องเพลงจนเขาสามารถจำเนื้อร้องได้ และเขารู้สึกมีความสุขที่ได้ร้องเพลง 5. เรื่องน่ารู้ในด้านผลงาน รู้หรือไม่ ในปัจจุบันเขาได้ปล่อยเพลงที่เป็นของตนเองไปแล้ว 9 บทเพลง เพลงประกอบภาพยนตร์ละครซีรีส์ไปแล้วถึง 19 บทเพลง เพลงประกอบภาพยนตร์โฆษณาอีก 6 บทเพลง และในโอกาสพิเศษอีก 4 บทเพลง เพลงสำหรับหน่วยงานหรือเฉพาะกิจอีก 4 บทเพลง ทำให้ในปัจจุบันนี้ เขาร้องเพลงไปแล้วทั้งหมด 42 บทเพลง ถือเป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว 6. รู้หรือไม่ นนท์ ธนนท์เป็นศิลปินด้านการร้อง แต่ในเรื่องภาพยนตร์นนท์ ธนนท์กลับเคยแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของเขา เริ่มในปี 2559 กับเรื่องลูกทุ่งซิกเนเจอร์ โดยบทบาทของเจ้าตัวได้รับแสดงเป็นหนึ่ง หนุ่มอกหักที่ต้องการปลิดชีวิตตนเองที่กำลังจะกระโดดสะพานเพื่อฆ่าตัวตาย อยู่ๆก็มีสาวน้อยลึกลับที่ได้ฝ่าวงล้อมเข้ามาทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป 7. ความตลก ความขี้เล่น ความเป็นกันเอง นี่ถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นตัวตนของนนทนนท์ที่ใครหลายๆคนได้เห็นแล้วต้องรู้สึกหลงรักในตัวของเขาที่กำลังเป็นอยู่ พร้อมที่จะเล่นกับแฟนๆคลับที่คอยให้กำลังใจเขาอยู่เสมอ เพราะแฟนคลับคือคนที่ทำให้เขาได้มาอยู่จุดนี้ เขาจึงไม่สามารถที่จะลืมคนที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ในปัจจุบัน 8. คุณสมบัติสำคัญที่ทำให้นนทนนท์มาถึงในวันนี้ ความซื่อสัตย์ในงาน เขามองว่าการที่เราจะมีงานที่มีคนอื่นคอยชื่นชอบ คอยให้กำลังใจเราอยู่ เราต้องทำเต็มที่และซื่อสัตย์กับมัน สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราทำงานได้อย่างมีความสุข 9. เรื่องที่น่ารู้เรื่องที่ 9 คือรางวัลหรือเกียรติประวัติที่เขาได้รับจากความสามารถของเขา โดยตั้งแต่วันแรกที่เริ่มสร้างผลงานให้แฟนคลับได้ติดตามถึงปัจจุบัน เขาได้รับรางวัลไปแล้วทั้งหมด 16 รางวัล โดยรางวัลแรกในชีวิตของเขาคือ พ.ศ. 2556 ได้รับประทานรางวัลลูกผู้มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ จากสภาสังคมสงเคราะห์ประจำปี 2556 และรางวัลสุดที่เจ้าตัวได้รับนั่นคือ 2563 รางวัลนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม 10. การร้องเพลงที่มีเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ที่เมื่อเริ่มร้องทุกคนก็จะรู้ว่าเป็นเสียงของเขานั่นเอง นนท์ถือเป็นอีกบุคคลอีกคนหนึ่งที่ทำให้หลายคนได้เห็นถึงน้ำเสียงของเขาทั้งด้านเพลงป๊อป ทั้งด้านเพลงเร็ว รวมถึงเพลงลูกทุ่ง เขาเป็นคนที่สามารถร้องได้หลายแนว และแต่ละแนวมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง พูดได้เลยว่าถ้าใครพูดถึงการเรื่องร้องเพลงที่มีน้ำเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ที่สุดในตอนนั้น จะนึกถึงใครไปไม่ได้ นอกจากนนทนนท์นั่นเอง